กิจกรรมที่สี่นะครับ การไล่น้ำหนักสีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกการไล่สีกันนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีพื้นฐานการไล่น้ำหนักสีนะครับ จากเข้มสุดไปอ่อนสุดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับนำไม้บรรทัดมา จากนั้นเราก็วาดตามขอบของไม้บรรทัดเลยนะครับ แล้วครูก็จะตีให้เป็นช่องทั้งหมด หก ช่องนั่นเองนะครับ ตามขีดของไม้บรรทัดเลยนะครับ จากนั้นครูก็ขีดช่องลงมานะครับ มันจะได้ตารางทั้งหมด หก ช่องนั่นเองนะครับ แล้วครูก็จะเขียนกำกับไว้หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ แล้วครูอีกช่องข้างล่างนะครับ ครูก็จะวาดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าช่องข้างล่างเราจะไม่ตีตารางนะครับ เราจะไล่สีโดยการไม่ตีกรอบนะครับ ไม่ตีกรอบข้างในนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาระบายช่องที่หกกันนะครับ โดยเป็นสีดำที่เข้มที่สุดนะครับ กดลงไปให้เข้มๆเลยนะครับ ระบายไปในทิศทางเดียวกันนะครับ นักเรียน เสร็จช่องที่หกเราก็มาทำช่องที่ห้ากันนะครับ ก็ครูก็ยังใช้สีดำเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นการระบายสีที่เบามือลงนะครับ ให้มันอ่อนกว่าช่องที่หกนะครับ ช่องที่สี่ก็ต้องอ่อนกว่าช่องที่ห้านะครับ เห็นไหมครูจะเริ่มเบามือลงเรื่อยๆ ช่องที่สามก็จะเริ่มเบาลงมาอีกนะครับ ช่องที่สองก็เบามากๆนะครับ และช่องที่หนึ่งก็แทบจะกลืนไปกับกระดาษนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ จากช่องที่หนึ่งถึงหกหรือว่าช่องที่หกถึงหนึ่งนะครับ มันจะเกิดการไล่สีนะครับ จากเข้มที่สุดไปหาอ่อนที่สุดนะครับ หรือว่าแก่สุดไปหาอ่อนสุดนั่นเองนะครับ อ่า อันที่สองนะครับ เราจะมาขีดเส้นตรงแนวนอนกันนะครับ โดยกดหัวให้เข้มๆนะครับ จากนั้นก็ปล่อยมือให้เบาลงนะครับ หรือว่ากดหัวให้เข้มที่สุด แล้วก็ปลายหางนะครับ อ่อนที่สุดนั่นเอง เห็นไหมครับ แต่ละเส้นมันเกิดการไล่สีด้วย ได้เห็นความแตกต่างของมันไหมครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ครูก็จะมาเริ่มไล่สีนะครับ โดยไม่ใช้ตาราง หนึ่งถึงหก นะครับ ครูจะเริ่มไล่สีโดยการระบายสีที่เข้มที่สุดนะครับ จากทางซ้ายมือนะครับ กดสีดำไปให้เข้มที่สุดเลย และจากนั้นครูก็จะค่อยๆปล่อยมือให้มันกดน้ำหนักลงกระดาษเบาลงเรื่อยๆนะครับ ระบายให้เต็มช่องอย่างนี้ก่อนเบาๆก่อนนะครับ จากนั้นเราค่อยจะมาเริ่มระบายอีกรอบนะครับ ไล่สีอีกรอบนึง จากสีที่เข้มที่สุดก็เริ่มอ่อนลงนะครับ อ่อนลงเรื่อยๆนะครับ จนมันอ่อนที่สุดเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเกลี่ยสีให้มันเข้าหากันนะครับ เห็นไหม เกลี่ยจากเข้มที่สุดไปหาอ่อนที่สุดนะครับ ครูทำแบบนี้ค่อยๆทำช้าๆนะครับ ค่อยๆเกลี่ยเข้าหากันนะครับ อืม เห็นไหม มันเริ่มนั้นแล้ว มันเริ่มเกิดน้ำหนักแล้วนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ สีที่เข้มที่สุดกับสีที่อ่อนที่สุด ครูอยากให้นักเรียนนะครับ ค่อยๆฝึกการไล่สีแบบนี้นะครับ ยิ่งฝึกมากนะครับ เราก็จะได้ยิ่งเก่งขึ้นนะครับ เราก็จะมีความชำนาญสามารถไล่สีเป็นนะครับ และนักเรียนนะครับ ก็สามารถ นำการไล่สีแบบนี้นะครับ ไปประยุกต์ใช้กับการวาดรูปอื่นๆได้อีกด้วยนะครับ เพราะมันจะทำให้งานของเรานั้นดูเหมือนจริงนะครับ มีมิติ มีระยะนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับนักเรียน